พาไปดูดอกไม้อีกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บ นี่ พี่น้องเอ้ย ดอกขาวกุขาวกุ้ม มันดอกอีหยังวะ เมื่อก่อนเนี่ยนะ วันละดอก สองดอก สามดอก ตอนนี้นะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ บานๆ ดูสิคะ โอ้โห งามมาก นี่ ดูสิ เต็มเลย บนต้นยังไม่ร่วงก็มี โอ้โห พี่น้อง พุ้นนะ เป็นดอกตุ่มๆ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บกันพุ้นนะ นี่ เอฟซี ดอกแค ดอกแค เดี๋ยวกางถุงก่อน กางถุงก่อน กางถุงก่อนพี่น้อง พี่น้องเอฟซี เราจะพามาดู ดอกแคเด้อ ดอกใหญ่ๆ นี่นะคะ ดอกบานใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปทำให้พ่อกับแม่กิน วันนี้เราจะกลับบ้าน นี่ โอ้โห วันนี้ได้เยอะมาก เพราะว่าทุกวันละหล่นวันละดอกสองดอก วันนี้เยอะมาก ขาวๆ อวบๆ ทั้งนั้นเลย บนต้นนางก็ยังมี ช่วงนี้หน้าดอกแค หน้าดอกแคพี่น้อง ดิ้ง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  มาทำอะไร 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 ฮะ ดอกแคที่สวยงาม และไม่เปื้อนดินด้วยนะ ตกใส่พื้นปูน ตรงนี้ น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ดอก งามคัก งามขนาด นี่ เก็บใส่ถุง <laughs> เก็บใส่ถุง มาทำอะไรอ่ะ ฮะ มาทำอะไรครับ เสร็จแล้ว โอ้โห ได้ตั้งเยอะ นี่ เต็มถุงเลย เต็มถุงเลย ดอกตุ่มๆก็มีเบิ่ง พี่น้อง ดอกตุ่มก็มี นี่ดอกบานยังบ่ทันร่วง อาจสิร่วงมื้อนี้สายๆเด้อดอกนี่ นะ โอ้ นู่นๆๆ ร่วงค้างอยู่นู่น ใบมันก็น่ากินนะ ใบมันจะกินได้หรือเปล่า ใบมัน นี่ๆ ค้างอยู่ตรงนี้ใบหนึ่ง ลูกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกคือร่วงหลายแท้ว่ามื้อนี้ อุ้ย ดอกตูมเต็มเลย ดอกตูมเต็มเลยน่ะ พรุ่งนี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ดอกตูมเต็มเลยนี่เนาะ ที่แรกมาอยู่เก็บได้วันละดอกสองดอกอะนะ นู่นร่วง ร่วงค้างกิ่งไม้ก็มี เนี่ย ดอกตูมมัน ดอกตูมมันมีทุกกิ่งเลยอะ พรุ่งนี้ก็จะร่วงอีกแล้วเนี่ย โอ้ เพียบเลย ต้นนี้แค่ต้นเดียวเองนะเนี่ย ต้นเดียวเองนะเนี่ย อันนี้ต้นผักกระโดน ตอนเช้าๆที่ร้านนะคะ